จากความเดิมใน EP ที่แล้วครับ อาจารย์ใหญ่ได้พาไปส่องอู่ชอลอดีเซล อาจารย์หลิม อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ และพบปะพูดคุยกับนักเรียนแลกเปลี่ยน อาจารย์ป้อง จากเวอร์ซุสคาร์เซอร์วิสจังหวัดสงขลา เดี๋ยวมาติดตามชมใน EP นี้ครับว่าอาจารย์ใหญ่จะพาไปส่องกับบุคคลท่านใด และอู่ไหนในจังหวัดเพชรบูรณ์ไปติดตามชมพร้อมๆกับเราเลยครับ
ผมจะมอบหน้าที่ให้อาจารย์ป้องกับอาจารย์หลิมนะครับ สัมภาษณ์ คนคนหนึ่ง ซึ่งเก่งมากๆ เป็นศิษย์เอกของอาจารย์หลิมเลยนะครับเอา มอบหน้าที่ให้อาจารย์ป้องกับอาจารย์หลิมครับ
<laughs> ครับ
สัมภาษณ์คนเก่งหน่อย
อ๋อครับผม อ่า ตอนนี้ทำปั๊มอะไรอยู่ครับ
แน่นอน
ปั๊ม VE ครับของอีซู
ปั๊ม VE
ครับ
นะมันคือปั๊มอะไรครับปั๊ม VE
ปั๊มรถกระบะครับปั๊มอีซูซุ ดากอนนะครับ
ครับ เป็นปั๊มสาย
แล้วก็
ปั๊มสายครับ
นะ อ๋อครับ
ที่ว่าไปแปลงใส่ปั๊มไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะ
ครับ
แปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเกียร์ออโต้ไม่เปลี่ยน
ครับ
เราก็ต้องไปโมเกียร์ออโต้อีกโมสายไฟอีกนะตัวนี้
ใช่ครับ ครับ
เพราะส่วนมากที่ไม่จบการใส่ mark ผิดมาเยอะมากที่แก้นะครับ
ใช่ครับ
พอรุ่นนี้เรามาไปเปลี่ยนปั๊มเสร็จต้องเพิ่มบางคันเนี่ย1เฟืองบางคันเนี่ย2เฟืองมันแล้วแต่
สองครับ แล้วแต่บางคันนะ
ละคัน มันเสียเวลาต้องถอดเข้าถอดออกแล้วครับ
ใช่ครับ <laughs>
เอาวันนี้นัดสาวๆไว้เปล่าเนี่ย
อ๋อไม่ได้นัดครับ
ไม่ได้นัดไม่รู้นะ
วันนี้ cancel
เดี๋ ยวนักเรียนป้ายแดงเขาปรับผมไม่รู้ด้วยนะ
ครับ
อาจารย์ป้องเขาปรับหนักนะบอกก่อน
<laughs>
ยังไงแล้วแต่แล้ว อย่าให้ลูกศิษย์ปรับอาจารย์นะ
ได้ครับ
ครับ เนี่ยเป็นคนเก่งมากๆนะคนหนึ่งเป็นมือขวาของอาจารย์หลิม แล้วก็ได้โอกาสนักเรียนป้ายแดงก็โชคดีนะนี่มาแล้วเห็นบ่อยๆแล้วก็หายบ่อยๆด้วย
<laughs>
ส่วนใหญ่ยังไม่เห็นตอนเที่ยงครับอาจารย์
ใช่ ตอนเที่ยงหายไปแล้ว
หายเอาไปกินข้าวครับ
ครับ
อ๋อกินข้าวแล้วบางทีก็กลับมากี่โมง
บางทีก็ไม่กลับเลยครับ
<laughs> เอ้าเรื่องงานทำไงเรางานที่ค้างอยู่อ่ะ
อ๋อพอดีทำเสร็จแล้วครับถึงไป
อ๋อทำเสร็จแล้วก็ไป
ครับ
นะครับนี่เก่งมากนะครับท่านนี้ คือทุกอย่าง ทำแทนอาจารย์หลิมได้หมดเลย
ปั๊มทำไมมันเยอะแบบนี้ครับอาจารย์
อันนี้เป็นปั๊ม VPCC นิสสันฟอนเทียครับอันนี้
อ่า
ครับ
ทำไมปั๊มมันถึงมาอยู่ที่นี่เยอะครับอาจารย์
<laughs> ปั๊มเคลื่อนช่างส่งมาซ่อมครับแบบนี้
เพื่อนช่างส่งมาซ่อมเยอะมากครับนี้เป็นแค่บางส่วนครับ
ครับ ครับ
จากที่ส่งไปให้กับเพื่อนช่างแล้วครับ ครับ ปั๊มทุกตัวพอทำเสร็จก็จะมี
ครับมีรีวิวก่อนส่งลูกค้าครับ
ตัวเครื่อง อ่า
ตอนนี้ก็ รีวิวได้แล้วครับตัวนี้
ครับ
สตาร์ทได้เลยตัวนี้
ครับเมื่อกี้ช่างก็
ครับรีวิวก่อนส่งได้เลยนะครับตัวนี้ ไฟไม่มีโชว์นะครับ ก่อนส่งลูกค้า
ครับ
ครับต้องติดทุกคันแล้วก็รีวิวทุกคัน
อ่า
ครับ อ่า
ครับ
วันนี้พี่จอร์ด <laughs> พี่จอร์ดเบนซ์นะครับ
อ๋อช่างมาพอดีเลยครับเอา
<laughs>
หน้าปัด
หน้าปัดฟอนเทียนิสสันฟอนเทีย
นะฮะของฟอนเทีย ครับ
ครับ
ที่นี่ก็ฟอนเทีย
แนะนำอาจารย์น้อยหน่อย
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าอ่า
ครับ
อ่า
ผมช่างจอร์จเปิดอู่ซ่อมรถเบนซ์อยู่ที่บ้านโตกนะครับ
อ่าไปจอร์ดบ้านตกครับศูนย์เบนซ์
รถยุโรปทุกยี่ห้อเบนซ์บีเอ็มวอลโว่เรื่องญี่ปุ่นต้องยกให้ช่างหลิมเขา
แล้ว ทำไมเอารถเขา มาขายยังไงเปิดเต็นท์ขายหรือยังไงที่
โอ้ซ่อม
มาซ่อม
เยอะเกิน
<laughs>
<laughs> ซ่อมไม่ทัน
นี่เป็นกูรูช่างท่านหนึ่งนะครับในรถตระกูลพวกรถยุโรปซึ่งชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศนะ
ครับ ครับ
วันนี้ไปเจอตัวเป็นๆเลยนะ
<laughs>
อู ออกจากนี้ไปกี่กิโลครับ
กิโลเดียว
กิโลเดียว
ครับ
งั้นขออนุญาตไปเยี่ยมอู่นะ
อ่
ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยว
า
เชิญเลยครับ
เราจะ ไปดูที่อู่อาจารย์
ครับ
เขาทำอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็แอบดูแอบส่อง
ครับ เกียร์ออโต้ ทำหมดเลยเบนซ์ทุกเบนซ์
ครับ ก็เอากินคนเดียวเลยไม่แบ่งคนอื่น
ครับ
ปรึกษากันปรึกษากันนี่อาจารย์ใหญ่
ครับ
ไม่ได้ก็มานี่เนี่ย
ครับ
ปรึกษากันข้อมูลเขาเยอะ
ครับได้โอกาสก็ถือโอกาสสวัสดีนะครับ
ผมมัน สวัสดีนะครับผม
ผมยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลย
ครับ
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 เจอทักผมด้วยนะ
ครับ
พวกผมทั่วประเทศจำ
ครับ
ไม่หมด
ยินดีครับยินดี
ครับผม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้แล้วเราจะ ไป แอบส่องอู่อาจารย์จอร์จนะครับว่าเขาทำอะไรบ้าง
ครับ
อ่า
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอู่ช่างจอร์ดนะครับซึ่งทำรถเบนซ์นะครับอู่ช่างจอร์ดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในเลยเนาะ
เราไปแอบส่อง
เอาไปแอบส่องเลยครับผม
นะครับ เดี๋ยวเราไปแอบส่องดูว่าอาจารย์จอร์จเขาทำอะไรบ้างนะ ทำธุรกิจสีอะไรมาดู
<laughs> ครับ
<laughs> เดี๋ยวก็มอบหน้าที่ให้อาจารย์ป้องอาจารย์หลิมนะเป็นคน
ครับผม
ไปแอบส่องนะครับ
ครับไปแอบส่องครับวันนี้
อยู่ตรงไหนของเพชรบูรณ์ครับอาจารย์
นี่ก็อยู่ บ้านโตกครับตรงนี้ครับ
บ้านโตก
นี่ใช่ไหมอาจารย์จอร์จ
อ่า
คนนี้ครับ
อ่าคนนี้แหละครับพี่จอร์ดครับสวัสดีครับพี่จอร์ดครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้เป็นไงครับวันนี้
ครับก็งาน
ชมร
เล็กๆน้อยๆ
ครับ
ครับผม
ชมรมรวมช่างจะมาขอแอบส่องอาจารย์จอร์จนะ
<laughs>
<laughs> วันนี้เล่นรถญี่ปุ่นหน่อย
จะแอบส่องแบบ ครับ
ประกอบเกียร์ยำเกียร์ยำเกียร์
ครับ
เดี๋ยวจะลืมนะ
ครับ
ช่างญี่ปุ่น
ไม่ได้ทำนานแล้วลืม
<laughs>
<laughs> อันนี้เกียร์ห้าแตกเฟืองเกียร์ห้าแตก
อ
เกียร์ห้าแตกื
ม
ก็เลยเอามายำใส่
ครับ
โรคประจำตัวครับ
ครับ
เกียร์อีซูจะเป็นอย่างนี้
ใหญ่สุโลกประจำตัว
ครับ
ครับ
เกียร์ห้าแตกเราล่างแตก
เราล่างแตก
ครับ แล้วก็นุ่นก็เบนซ์เกียร์ไม่เปลี่ยน
ครับ
แนะนำอาจารย์จอร์จแนะนำตัวเองก่อน
ครับผมช่างจอร์จนะครับอู่ช่างจอร์จบ้านตกเพชรบูรณ์ครับผม
อ่า ครับ
หลักๆซ่อมอะไรบ้างครับ
ก็หลักๆก็รถยุโรปครับ
รถยุโรป
ยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นเมก็ทำได้
ครับ
ครับ
ยังไม่ลืมนะญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่ลืมไม่ลืมเกิดมาก็ญี่ปุ่น
<laughs>
อูเปิดมาตอนนี้ปีที่เท่าไหร่แล้ว
ปีที่15แล้วครับ
ปีที่15
ครับ
โอ้แล้วก็ใกล้เกษียณแล้วเนี่ย
ใกล้แล้วก็แล้วกำลังฝึกลูกชายอยู่
ครับ
มีตัวแทนอยู่
เอาเชิญอาจารย์หลิมกับอาจารย์ป้องดูนะ
ครับ
ครับ
แต่ละคันเป็นอะไร
ครับ
ครับผม
ให้อาจารย์จอร์จอธิบาย
ครับ
เรามาดูรถเบนซ์คันนี้กันก่อนนะครับ
อ๋อลูกค้ามาเลยบ่ได้หนีแล้ว
ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรครับพี่
ตัวนี้ B180
ครับอาการเป็น
เป็นรถนำเข้า
อ๋อ
อาการเกียร์ไม่เปลี่ยน
ครับ
ครับแล้วก็น้ำมันรั่วที่ปั๊มเชื้อเพลิง
ครับอืม
อันนี้กำลังซ่อมอยู่ยังไม่เสร็จ
ครับผม ครับ โอ้เป็น
แล้วก็ คันในนู้น
ด้านในไป
อ่ะฮะ
ชมกันเลยครับวันนี้ครับวันนี้
ชมกันแล้วครับเชิญแล้วครับ ด้านในด้านใน
<laughs>
ไหนๆก็มาแล้ว อะไรครับ
รับถอดแก๊ส
ถอดทิ้งอย่างเดียวครับช่วงนี้แก๊สไม่เอาแล้วถอดทิ้งอย่างเดียว
<laughs> อันนี้เป็นเกียร์รุ่นอะไรครับผม
72.6 ครับ
อาการเป็นอะไรครับเนี่ย
อาการ เกียร์ไม่เปลี่ยน
ครับ
อยู่เกียร์เดียว
อ๋ออันนี้ก็
อันนี้ก็ต้องถอดออกมาซ่อม
service แล้วอ๋อซ่อมเสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้วยังครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้ยังซ่อมไม่เสร็จเพิ่งยกลง
ครับ
ครับ
อืม
ก็นั่นนะพรุ่งนี้นู่นแหละ
ครับ
หรือซ่อมดู ว่าอะไรข้างในมันเสียมั่ง
ครับ
อย่างของอาจารย์ที่นี่อาจารย์จอร์จก็ทำเฉพาะทางของรถยุโรปครับ
ครับ
ครับ แล้วก็มีแซมรถญี่ปุ่นมาบ้างครับ ซึ่งรถญี่ปุ่นก็มีหลายที่ที่ทำอยู่ครับ แล้วก็ในรถยุโรปก็มีน้อยไหมครับอาจารย์แถวนี้ ครับ
ครับส่วนมากก็ อู่อาจารย์จอร์จก็ทำเบนซ์นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับผมรถเบนซ์รถยุโรปนะครับ
อ่าครับก็
อ่ะทีนี้เรามาชมการประกอบนะ
มันใหม่ๆก็เขินไม้หน่อย
ของนายช่างหน่อย อ่ะชื่ออะไรครับนายช่างวันนี้ทำอะไรครับ
ยกเกียร์ครับ
อธิบายหน่อยยกเกียร์อายกล้องอีก อันนี้หัวหน้าช่างนะครับช่างสุทัศน์เซอร์วิส
ใส่เองประกอบเองเลยครับ
ยกยากไหมครับนายช่าง
ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะ
มีตัวช่วย
มีตัวช่วยสบายเลย นะครับ
มีตัวช่วย3 คน <laughs> คนเดียวไม่ไหว
ครับผมช่างจอร์จผมขอลาแค่นี้นะครับ
อ่า
ขอฝากเบอร์อูด้วย 0831644406 รับซ่อมยุโรปทุกยี่ห้อ
ครับ
แล้วก็ที่ตั้งอยู่ ตำบลมันโตกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
มี Facebook มีอะไรไหม
มีครับมีอู่ช่างจอร์จเลยครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยครับกับอู่ในเครือชมรมรวมช่างด้วยใจ อู่ช่างจอจอรุ่งเรืองออโต้เซอร์วิสอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ และฝากเป็นกำลังใจสนับสนุนทีมงานสอใหญ่ยนต์จูนนิ่ง และชมรมรวมช่างด้วยใจ โดยเพียงการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel สำหรับรายการพิเศษไปส่องอู่กับกูรูอาจารย์ใหญ่ใน EP นี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ